สวัสดีครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ เรามีตารางพลังมงคลของ 12 ราศีที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ภารกิจของเราวันนี้คือ จะมาสกัดเอาแก่นสำคัญออกมา ไม่ใช่แค่อ่านให้ฟังนะครับ แต่จะมาวิเคราะห์กันว่ามีรูปแบบอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ค่ะ
ทั้งเรื่องงานมันความรัก โดยเฉพาะเลขกับทิศมงคลที่ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันอย่างมีนัยสำคัญเลย
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่น่าทึ่งในข้อมูลชุดนี้นะคะ คือการที่เราได้เห็นภาพรวมพลังงานของสัปดาห์ มันมีเทรนด์ที่ชัดเจนมาก คือเป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มต้นใหม่ ที่มาเจอกับผลลัพธ์จากอดีตแบบชัดๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าพลังงานสองขั้วนี้ส่งผลต่อแต่ละราศีต่างกันยังไง ซึ่งน่าสนใจมากค่ะ
โอ้โห เปิดประเด็นมาน่าติดตามมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า เริ่มที่ราศีธาตุไฟอย่างราศีเมษเป็นราศีแรกเลยครับ
ค่ะ
ข้อมูลสำหรับชาวเมษบอกว่า การงานมีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ หรือโครงการใหม่ ๆ เลยนะ
แถมมีผู้ใหญ่สนับสนุนด้วย
ครับผม การเงินก็เหมาะกับการลงทุนระยะยาว ส่วนความรักนี่ มาแปลกนิดนึง มีเกณฑ์พบรักในที่ทำงาน
อ๋อ งานนำพา
ใช่ครับ และก็มีโชคเล็กน้อยจากการเดินทาง เลขมงคลคือ 1 5 9 ส่วนทิศเสริมดวงคือทิศตะวันตก
จุดที่น่าวิเคราะห์ของราศีเมษนะคะ คือการที่พลังงานทุกอย่างมันพุ่งไปข้างหน้าชัดเจนมาก โปรเจกต์ใหม่ ลงทุนระยะยาว นี่คือการหว่านเมล็ดเพื่ออนาคตเลยค่ะ
ครับ
แล้วตัวเลขมงคลก็ยืนยันธีมนี้ได้ดีมาก เลข1คือการเริ่มต้น เลข5คือการขยับขยายและการเดินทาง
และ 9 คือความก้าวหน้า
ใช่ค่ะ มันเป็นชุดตัวเลขของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่จริงๆ และการที่โชคลาภมาจากการเดินทาง ก็อาจจะหมายถึงการเดินทางไปเริ่มโปรเจกต์ใหม่เนี่ยแหละค่ะ
โอ้โห เหมือนทุกอย่างมันเชื่อมกันเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าข้อมูลกำลังบอกชาวเมษว่า จงออกไปเริ่มต้นซะ แล้วโชคจะตามมาเอง ซึ่งต่างจากราศีถัดไปที่เป็นธาตุดินอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ราศีพฤษภข้อมูลระบุว่าการงานจะเด่นด้านอสังหา และก็เกษตรกรรม
อืม
การเงินมีรายได้จากการลงทุนเก่าๆกลับเข้ามา ความรักต้องอาศัยเพื่อนเป็นสื่อกลาง ส่วนโชคลาภมาจากผู้ใหญ่
ค่ะ
เลขมงคลคือ 2 6 8 และทิศเสริมดวงคือทิศใต้
เห็นความแตกต่างที่ว่าไว้ตอนต้นหรือยังคะ
ชัดเลยครับ
ราศีพฤษภคือตัวแทนของพลังงาน เก็บเกี่ยวจากอดีตที่ชัดเจนที่สุดในสัปดาห์นี้เลย ลงทุนเก่า โชคจากผู้ใหญ่ ล้วนเป็นผลจากสิ่งที่สร้างสมมาแล้วทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อ
แม้กระทั่งงานด้านอสังหาหรือเกษตรกรรม ก็เป็นงานที่ต้องใช้เวลารอคอยผลผลิต
จริงด้วยครับ
ทิศใต้ในทางสัญลักษณ์ก็คือความมั่นคง การปักหลัก ซึ่งตรงข้ามกับการเดินทางของราศีเมษเลย เป็นภาพสะท้อนที่น่าสนใจมากค่ะ
พอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ จากธาตุดินที่มั่นคง เราไปดูธาตุลมที่เน้นการสื่อสารกันบ้าง ราศีเมถุนครับ
ค่ะ
ข้อมูลบอกว่าการเจรจาธุรกิจจะประสบความสำเร็จ การเดินทางก็ราบรื่นดี การเงินมีโชคจากการค้าขาย ความรักอาจเจอแบบไม่คาดฝัน และโชคลาภมาจากคนทางไกล เลขมงคลคือ 3 5 7 ทิศคือตะวันออก
ขาย หรือแม้แต่โชคที่มาจากคนทางไกล
ครับ ซึ่งต้องติดต่อสื่อสารกัน
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือความรักที่มาแบบไม่คาดฝัน มันสอดคล้องกับธรรมชาติของลมที่แบบพัดพาโอกาสใหม่ๆ เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว
อ๋อ เข้าใจเลย
ทิศตะวันออกก็เป็นทิศแห่งการเริ่มต้นวันใหม่ รับแสงแรก ก็เข้ากับธีมของการเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ ที่เข้ามาได้ดีเลยค่ะ
เป็นการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งดีครับ ต่อกันที่ราศีธาตุน้ำอย่างราศีกรกฎกันบ้าง
ค่ะ
ข้อมูลระบุว่าการงานจะได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ การเงินคล่องตัวดีมาก ความรักมีเสน่ห์แรงเป็นพิเศษ
โอ้โห
และโชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ เลขมงคลคือ 4 กับ 9 ทิศเสริมดวงคือทิศเหนือ
สิ่งที่มองว่าเป็นเอกลักษณ์ของราศีกรกฎในสัปดาห์นี้นะคะ คือแหล่งที่มาของพลังงานค่ะ
ยังไงครับ
คือในขณะที่ราศีอื่นได้โชคจากคน จากการเดินทางหรือการลงทุน แต่กรกฎกลับได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานภายใน หรือจากความเชื่อส่วนบุคคล
อ๋อ
มันชี้ให้เห็นว่าสัปดาห์นี้ชาวกรกฎอาจจะต้องพึ่งพาสัญชาตญาณหรือความรู้สึกของตัวเองเป็นพิเศษ
ครับ
และการที่การเงินคล่องตัวพร้อมกับเสน่ห์ที่แรงขึ้น มันเหมือนกับว่าเมื่อพลังงานข้างในเราดี มันก็ส่งผลบวกออกมาสู่ข้างนอกได้ชัดเจนเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ต้องฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มากขึ้น งั้นเรากลับมาที่ราศีธาตุไฟอีกครั้ง ราศีสิงห์ครับ
ค่ะ
ข้อมูลบอกว่า งานด้านสื่อและการสอนจะรุ่งเรืองมาก การเงินมีรายได้เสริมเข้ามาอย่างดี แต่ความรักมีโอกาสเจอคนรักเก่า
อ้าว
ครับ สุขภาพมีพลังงานดีขึ้นชัดเจน เลขมงคลคือ 1 5 9 เหมือนราศีเมษเลย
ใช่ค่ะ น่าสนใจมากที่ราศีสิงห์ใช้เลขมงคลชุดเดียวกับราศีเมษซึ่งเป็นธาตุไฟเหมือนกัน มันอาจจะบอกใบ้ถึงพลังงานแห่งการเริ่มต้น และความก้าวหน้าที่ส่งผลต่อราศีธาตุไฟเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้
ครับผม
แต่สิ่งที่แตกต่างคือความรักค่ะ ขณะที่เมษเจอรักใหม่ในที่ทำงาน สิงห์กลับมีโอกาสเจอคนรักเก่า นี่คือจุดที่พลังงานอดีตเข้ามามีบทบาทในราศีแห่งอนาคต
โห ซับซ้อนดีนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นความซับซ้อนที่น่าสนใจ แสดงว่าสัปดาห์นี้ชาวสิงห์อาจต้องใช้พลังแห่งการเริ่มต้น ไปกับการจัดการหรือสานต่อเรื่องราวเก่าๆ ให้เดินหน้าต่อไปได้
เป็นการตีความที่ทำให้เห็นมิติมากขึ้นจริง ๆ ครับ ต่อไปที่ราศีกันย์ครับธาตุดินครับ ข้อมูลระบุว่า ผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดู การเงินอาจมีโชคเล็กน้อยจากการเสี่ยงโชค ความรักมีเกณฑ์พบรักกับคนต่างวัย แล้วก็มีคำเตือนเรื่องสุขภาพคืออาการปวดหลังครับ
อืม
เลขมงคลคือ 6 8 ทิศคือทิศใต้
ราศีกันมีจุดที่คล้ายกับราศีพฤษภซึ่งเป็นธาตุดินเหมือนกันนะคะ คือการได้รับพลังสนับสนุนจากผู้ใหญ่
ครับ
แต่สิ่งที่แตกต่างคือความรักค่ะ การพบรักกับคนต่างวัย มันคือการเปิดรับความแตกต่าง ซึ่งอาจจะขัดกับธรรมชาติของราศีกันที่ชอบอะไรที่เป็นระเบียบ
จริงด้วยครับ
นี่อาจจะเป็นความท้าทายที่น่าสนใจของสัปดาห์นี้สำหรับชาวกัน คือการเรียนรู้ที่จะก้าวออกจาก comfort zone ในเรื่องความสัมพันธ์ ส่วนเรื่องสุขภาพที่เตือนเรื่องปวดหลัง ก็อาจจะสะท้อนถึงการแบกรับความคาดหวัง หรือความรับผิดชอบจากผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ
การเตือนเรื่องสุขภาพดูจะมีความหมายซ่อนอยู่มากกว่าที่คิดนะครับ มาที่ราศีตุลธาตุลมกันบ้าง สัปดาห์นี้งานเกี่ยวกับการพูดและบริการจะโดดเด่นมาก
ค่ะ
การเงินเข้าจากหลายช่องทางความรักมีโอกาสพบรักจากโลกออนไลน์
โห ทันสมัยมาก
ใช่ครับ สุขภาพให้ระวังเรื่องภูมิแพ้ เลขมงคลคือ 259 ทิศคือตะวันตก
ราศีตุลตอกย้ำธีมการเชื่อมต่อของธาตุลมได้ดีมากเลยค่ะ แต่เป็นการเชื่อมต่อในรูปแบบที่ทันสมัยและหลากหลายกว่าเมถุน
ครับ เงินเข้าหลายช่องทางกับรักจากโลกออนไลน์
ใช่ค่ะ มันสะท้อนถึงการเปิดกว้างรับโอกาสจากแพลตฟอร์มใหม่ๆ มันแสดงให้เห็นว่าพลังงานของสัปดาห์นี้สำหรับชาวตุลคือการขยายเครือข่ายออกไปให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย
เรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการสร้าง connection เลยนะครับสำหรับชาวตุล แล้วราศีพิจิกธาตุน้ำล่ะครับ ข้อมูลบอกว่าโปรเจกต์ใหม่ที่ทำจะประสบความสำเร็จ การเงินมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่
ดีเลยค่ะ
ความสัมพันธ์มั่นคงดี แต่เตือนเรื่องของมีคม เลขมงคลคือ 3 7 ทิศคือตะวันออกเฉียงเหนือ
ราศีพิจิกเป็นอีกราศีที่พลังงานพุ่งไปข้างหน้าอย่างชัดเจน คล้ายๆ ราศีเมษเลย
ครับผม โปรเจกต์ใหม่สำเร็จ เงินก้อนใหญ่
ใช่ค่ะ เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือคำเตือนเรื่องของมีคม ในทางสัญลักษณ์นะคะ มันอาจไม่ได้หมายถึงแค่ของมีคมจริง ๆ แต่อาจหมายถึงคำพูดที่เฉียบคม หรือการตัดสินใจที่เด็ดขาดที่อาจจะไปกระทบกระทั่งคนอื่นได้
อ๋อ เป็นไปได้ครับ
ค่ะ ในช่วงที่กำลังประสบความสำเร็จอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารให้มากขึ้นเป็นพิเศษ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ ต่อเนื่องกันที่ราศีธนูธาตุไฟครับ การงานมีโอกาสจากต่างประเทศเข้ามา การเงินอาจได้โชคจากของสะสม
อืม
ความรักมีเกณฑ์พบรักกับคนต่างวัยเหมือนราศีกันเลย และสุขภาพเตือนเรื่องออฟฟิศซินโดรม
ค่ะ ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องรักต่างวัยนี่น่าสนใจมาก เพราะมันปรากฏขึ้นในข้อมูลของสองราศีที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง คือกันที่เป็นธาตุดิน แล้วก็ธนูที่เป็นธาตุไฟ
ครับ
มันอาจจะเป็นธีมรองของสัปดาห์นี้ก็ได้นะคะ คือการก้าวข้ามกำแพงของความแตกต่างในเรื่องความสัมพันธ์
น่าสนใจครับ
ส่วนของราศีธนูเอง พลังงานโดยรวมคือการขยายขอบเขต โอกาสจากต่างประเทศ โชคจากของสะสม ซึ่งคือการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่อยู่ไกลตัว หรือสิ่งที่ถูกมองข้ามไป เป็นสัปดาห์แห่งการเปิดโลกทัศน์อย่างแท้จริงเลยค่ะ
แบบนี้แสดงว่าเราเริ่มเห็นธีมย่อยๆ ซ้อนอยู่ในภาพใหญ่ของสัปดาห์แล้วนะครับ มาถึง 3 ราศีสุดท้ายกันแล้ว เริ่มที่ราศีมังกรธาตุดินครับ
ค่ะ งานที่ทำอย่างหนักจะให้ผลตอบแทนที่ดี การเงินมีโชคจากเพศตรงข้าม ความรักคนรักเข้าใจกันดี สุขภาพเตือนเรื่องไมเกรน
ราศีมังกรคือตัวแทนของความพยายามที่ส่งผลค่ะ มันเชื่อมโยงกับธีมเก็บเกี่ยวจากอดีต แต่เน้นไปที่ผลของการทำงานหนักโดยตรง
ค่ะ จุดที่น่าสนใจคือ โชคจากเพศตรงข้าม ที่มาพร้อมกับความรักที่เข้าใจกัน มันชี้ว่าในสัปดาห์เนี้ย พลังของ partner หรือคู่ครองมีความสำคัญมาก
อ๋อ
อาจเป็นทั้งกำลังใจ และเป็นคนที่นำโชคลาภมาให้เลยก็ได้ ส่วนอาการไมเกรนก็อาจจะสะท้อนถึงความเครียดจากการทำงานหนักที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
การมี partner ที่ดีดูจะเป็นกุญแจสำคัญของชาวมังกรในสัปดาห์นี้เลยนะครับ ไปต่อที่ราศีกุมภ์ธาตุลมครับ ข้อมูลชี้ว่ามีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่งหรือขยับขยายงาน
โอ้โห
การเงินมีรายได้จากงานเสริม ความรักมีเสน่ห์มาก และโชคลาภระบุมาชัดเจนมากว่า มาจากเลขทะเบียนรถ
เลขทะเบียนรถ
ใช่ครับ ชัดเจนมาก เลขมงคลคือ 139 และทิศคือตะวันตกเฉียงเหนือ
ราศีกุมเป็นราศีที่การงานโดดเด่นมากจริง ๆ ค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ข้อมูลของราศีกุมน่าทึ่งที่สุด คือการระบุแหล่งโชคลาภที่เฉพาะเจาะจงมาก อย่างเลขทะเบียนรถ
ครับผม
ในขณะที่ราศีอื่นแหล่งโชคจะค่อนข้างกว้าง การระบุชัดขนาดนี้มันเหมือนกับข้อมูลกำลังบอกว่าคำใบ้อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิด บางทีโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะ เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมาก
จริงด้วยครับ เป็นการบอกให้เราใส่ใจรายละเอียดรอบตัวมากขึ้น และปิดท้ายกันที่ราศีมีนธาตุน้ำครับ
ค่ะ ราศีสุดท้ายแล้ว
ข้อมูลบอกว่าการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ จะประสบความสำเร็จ รายรับดี ความสัมพันธ์มั่นคง
อืม
สุขภาพให้ระวังเรื่องภูมิแพ้ เหมือนราศีตุล เลขมงคลคือ 2 7 9 ทิศคือตะวันออกเฉียงใต้
ราศีมีนเป็นบทสรุปที่สวยงามของธีมการเริ่มต้นใหม่เลยค่ะ ทุกอย่างดูจะเข้าที่เข้าทาง
ครับ
เริ่มต้นใหม่สำเร็จ รายรับดี ความสัมพันธ์มั่นคง เหมือนเป็นการเริ่มต้นที่ได้รับการสนับสนุนจากทุกด้าน สิ่งที่น่าสังเกตคือการเตือนเรื่องภูมิแพ้เหมือนกับราศีตุลอาจจะชี้ถึงความเปราะบางต่อสภาพแวดล้อมหรือบรรยากาศรอบตัว
อ๋อ
สำหรับราศีที่อ่อนไหวอย่างมีนและตุลในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นใหม่ อาจต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษหน่อยค่ะ
หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาครบทั้ง 12 ราศีแล้ว อยากให้ช่วยสรุปภาพรวมอีกครั้งครับว่า ราศีที่โดดเด่นที่สุดในแต่ละด้านคืออะไร
ได้เลยค่ะ ถ้าให้สกัดออกมาเป็นภาพรวมชัดๆนะคะ ด้านการงานธุรกิจต้องยกให้กลุ่มที่พลังพุ่งไปข้างหน้า อย่างสิงห์ กุมภ์ แล้วก็พิจิกค่ะ ที่มีเกณฑ์ทั้งขยับขยาย เลื่อนตำแหน่ง และสำเร็จในโปรเจกต์ใหม่
ครับ
ด้านการเงิน กลุ่มที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่แล้วจะโดดเด่นมาก คือพฤษภ มังกร และเมถุน
ครับผม
ด้านความรักมีหลากหลายรูปแบบมาก แต่ที่น่าสนใจก็คือ มีน ที่ความสัมพันธ์มั่นคง ธนูที่เปิดรับรักต่างวัย แล้วก็ตุลที่ใช้เทคโนโลยีสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ค่ะ
และโชคลาภเหรอครับ
ด้านโชคลาภก็มีทั้งเมถุนที่โชคมาจากแดนไกล กรกฎที่มาจากพลังภายใน แล้วก็กุมที่โชคซ่อนอยู่ในของใช้ใกล้ตัวค่ะ
และในภาพรวมทั้งหมด ทิศทางและตัวเลขมงคลของสัปดาห์นี้ สะท้อนธีมหลักที่เราคุยกันมาอย่างไรบ้างครับ
สะท้อนชัดเจนมากค่ะ ทิศมงคลโดยรวมคือทิศเหนือและทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นทิศที่เกี่ยวกับความก้าวหน้า ความสำเร็จ และการได้รับการสนับสนุน
ครับ
ส่วนเลขมงคลเด่นที่ปรากฏบ่อยๆ ก็คือ 5 9 และ 7 เลข 5 คือการเปลี่ยนแปลง และการเดินทาง เลข 9 คือความสำเร็จ และเลข 7 คือเลขแห่งโชคลาภและการค้นพบสิ่งใหม่ๆ ค่ะ โดยรวมแล้ว พลังงานของสัปดาห์นี้สนับสนุนการก้าวไปข้างหน้าอย่างยิ่ง แต่ก็เตือนให้เราไม่ลืมรากฐานและสิ่งที่เคยทำมาค่ะ
เป็นการเจาะลึกที่ให้มุมมองใหม่ๆ กับข้อมูลที่เรามีจริง ๆ ครับ จากตารางข้อมูลธรรมดา กลายมาเป็นเรื่องราวของพลังงานที่น่าสนใจมาก
ค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดต่อกันดูนะคะว่า เมื่อเรารู้แล้วว่าสัปดาห์นี้มีทั้งพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ และพลังของการเก็บเกี่ยวจากอดีต ลองสังเกตดูว่าในชีวิตประจำวันของเรา เรากำลังใช้พลังงานฝั่งไหนมากกว่ากัน และถ้าเราลองปรับสมดุล โดยการนำเอาบทเรียนจากอดีตมาใช้กับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะแตกต่างไปจากเดิมได้มากน้อยแค่ไหนคะ